ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ในช่องเดอะขุนพล Studio นะฮะ นี่ก็มาเก็บ ช่วงท้ายรถแล้วนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ 2-3 วันนะฮะ วันนี้เราก็เปิด ปากแผลแล้วฮะ นี่ถึงเนื้อเหล็กเลยฮะเดี๋ยวเรา พ่นสีลงพื้นหน่อยนะกันสนิม เละ นะครับ รถ 20-30 ปีนะครับ นี่ตรงคาน กันชนหลังนี่ก็ เละเลยนะครับ แต่ต้องปั่น ขนทองเหลืองปั่นนะฮะ นี่ก็เริ่มเปิดปากแผล ข้างนี้จะหนักหน่อยนะครับ นี่ข้างนี้หนักหน่อยเพราะว่า ไปขูดกับต้นไม้มารอบหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เปิด ตอนแรกว่าจะรื้อหมดเลยนะฮะโอ้คงไม่ไหว เดี๋ยวอันนี้แลกเกอร์เสื่อมสภาพ นะครับ ก็เดี๋ยวจะขัดลงไป นะครับ เดี๋ยวขัดลงไป <coughs> นี่ก็ล้างหน่อยอันนี้ก็เป็นคราบที่อยู่ด้านในนะครับเราไม่ได้ล้าง ฝั่งนี้ก็จะเยอะหน่อยครับ เดี๋ยวเราก็ถอดกันชนออกไปแล้วเตรียมขัด น้ำ แล้วก็เดี๋ยว มาพ่นสีรองพื้นนะฮะวันนี้แกะก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณ น่าจะ 2-3 วันนะครับแต่ตัดต่อ ก็ประมาณไม่เกิน15 นาที นะครับ คลิปนี้ก็ดูกัน เนี่ยเดี๋ยวเรามานั่งขัด นะครับ โอเคนี้กันชนเราถอดมาแล้ว ก็จะมีรอยนะตัวนี้เป็นพลาสติกนี่ฮะ เดี๋ยวก็ขัดรูป ออกนะครับ เดี๋ยวเก็บเตรียมเก็บโป๊แล้วก็พ่น แต่เดี๋ยวนั่งขัดนะฮะอันนี้จะตัดอยู่ เดี๋ยวตัดคลิปอยู่แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขัดเสร็จเดี๋ยวเรามา ดูผลงานกันนะครับผม โอเคครับ